สวัสดีครับ จะมาแนะนำนะครับตัวอาบน้ำนกนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่วยนะครับแร่ธาตุเนี่ยสูตรอาบน้ำนกเนี่ยนะครับ ช่วยบำรุงขนให้สวยงามนะครับกำจัดปรสิตนะครับที่ตัวและที่ขนนะครับ อาการนกของพี่ๆถ้าขนไม่ดีนะครับ ถ้ามีอาการคันขนนะครับ บ่อยๆ เวลาขึ้นราวแข่งนะครับ ตากแดดโดนแดดแล้วชอบคันขนนะครับ เสียจังหวะการร้องนะครับ ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ นี่นะครับ แร่ธาตุสูตรอาบน้ำนกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะก็เวลาเราจะอาบน้ำนกนะครับ เราก็นี่นะครับใส่น้ำลงไปนะครับ ในเพาะอาบน้ำนกเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปแล้วพี่บีบ นะครับ นี่นะครับ บีบแร่ธาตุอาบน้ำเนี่ยไปนะครับ สักสองปืดนะครับอ่านี่นะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ นี่นะครับ คนๆหน่อยนะครับอ่า ก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่นะฮะใช้ง่ายมากๆนะครับ สูตรช่วยบำรุงขนนะครับนี่นะฮะ ลองดูนะครับ ขอบคุณครับ